เพราะฉะนั้นอย่ามาสำคัญตัวเองผิดเลยนะอย่าสำคัญตัวเองมากนักเลยว่าตัวเองสำคัญแล้วไม่ได้ขึ้นศาลอย่างนั้นอย่างนี้ไม่สำคัญค่ะคุณไม่สำคัญคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคุณไม่สำคัญ คดีขนาดนี้คดีฆาตกรรมขนาดนี้นะคดีเด็กตายคดีฆาตกรรมขนาดนี้อย่าทำเป็นเล่นค่ะ นะ มันไม่ใช่ที่วิ่งเล่นมันไม่เหมือนช่อง YouTube นะที่จะขากถุยถ่มน้ำลายตรงไหนก็ได้ ชีวิตคนทั้งคนคนตายทั้งคนนะทำเป็นเล่นนะ ดูเหมือนว่าครอบครัวคนตายจะมีแค่แม่เด็กคนเดียวที่ไม่ได้รู้สึกยินดีกับการจากไปของลูกแบบนี้นะดูเหมือนพวกคุณจะร่าเริงเหลือเกินแล้วก็ดีอกดีใจที่มีเรื่องใหญ่ให้ได้คุยได้เมาส์กันตลอดเวลา พวกคุณยินดีกับการตายของชมพู่มากๆเลย ยินดีที่ได้พูดที่ได้มีเรื่องมีราวยินดีกับยอดวิวที่มันขึ้นที่มันลงที่มันตีเป็นเงินนะพวกคุณยินดีตลอดเวลาเลยไม่มีใครที่จะมาคิดว่าเด็กคนนึงต้องเสียไปแบบนั้นแบบนี้นะพวกคุณต่างก็ยินดีที่จะ มาวาดภาพวาดอะไรว่าตายแบบนั้นตายแบบนี้แล้ว พูดอันนี้พูดเรื่องนี้มันได้ยอดวิวพูดเรื่องนี้แล้วมีคนดูพูดแบบนี้แล้วช่องฉันแบบขยายใหญ่โตขึ้นยอดซับ 200,000 คนดูที่เป็นพันนะเวลาพูดเรื่องนี้เวลาพูดเรื่องนั้นพูดเรื่องนั้นไม่ดังพูดเรื่องนี้สิดังพวกคุณดูมีความสุขพวกคุณดูยินดี นะ เห็นแล้ว หดหู่ใจนะ เห็นคลิปที่ผู้ชายคนนั้นพูดถึงแล้วนะว่า เรื่องคดีใหญ่เรื่องคดีใหญ่แล้วก็เรื่องคดีหมิ่น ตอนแรกก็เล่าเรื่องคดีใหญ่ว่านะผู้หญิงคนนั้นน่ะ หน้าเศร้าหน้าอะไร ออร่าราศีอะไรสู้สองผัวเมียนั้นไม่ได้ สองผัวเมียนั้นเป็นเบอร์หนึ่งอันนี้พูดถึงหน่อยนะคะพูดถึงในช่องเล็กนะคะ ไม่ใช่ไม่ตอบโต้หรอกค่ะป้านายแต่น้องอยากจะพูดถึงแม่สาอยากจะพูดถึงว่า คือ เป็นอะไรมากไหมนะ แม่สากับ คู่ความคดีใหญ่นะคะแม่สาไม่ได้ จงใจจะไปเอาเป็นเอาตายอะไรกับเขานะคะผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะ พี่บีของหนูสวัสดีค่ะ ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะ ผู้ที่สั่งฟ้องนะคะผู้ที่สั่งฟ้องคืออัยการ ศาลคือผู้ประทับรับฟ้องก็คือเห็นว่าคดีมีมูลแล้วท่านก็ประทับรับฟ้องนะ คนที่สั่งฟ้องคืออัยการค่ะไม่ใช่สาวิตรีคนที่ทำคดีคือตำรวจไม่ใช่สาวิตรีไม่ใช่เจ้าทุกข์แม่สาเป็นเพียงแค่เจ้าทุกข์ไปร้องทุกข์กับตำรวจไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่บ้านหน้าที่เมืองนะคะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองว่า ลูกฉันหายนะช่วยไปตามหาหน่อยตามหาหน่อยแล้วก็พบเหตุมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้สุดท้ายกลายเป็นคดีฆาตกรรม ตำรวจ สืบสวนสอบสวนและพบว่าเป็นคดีฆาตกรรม ก็รวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆ รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ส่งไปที่อัยการ อัยการเห็นว่าคดีมีมูลเป็นคดีฆาตกรรมแน่ๆแล้ว ก็สั่งฟ้อง นะคะ ก็สั่งฟ้อง ส่งสำนวนไปที่ศาล ศาลดูแล้ว อนุมัติประทับรับฟ้อง ก็มีจำเลยคดีนี้ มีเจ้าทุกข์ มีโจทก์ โจทก์คืออัยการผู้ที่ว่าความ นะ คนที่ไปร้องทุกข์ก็คือสาวิตรีค่ะ คนทำคดี คือตำรวจ คนที่รวบรวมสำนวนทำคดีคือตำรวจ ผู้ว่าความก็คืออัยการนะ คนที่สั่งฟ้องคืออัยการ ไม่ใช่สาวิตรี เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเยาะเย้ยถากถางว่า แม่สาต้องแพ้ต้องอะไรต้องแบบพยายามจะเอาชนะเปล่าเลยค่ะ อัยการมีความเป็นธรรมกับประชาชนทุกคนนะคะ สืบคดีตามหลักฐานตามพยานที่ได้มาเท่านั้น ส่วนฝั่งนู้นเขาจะมีหลักฐานเด็ด เขาจะมีหมัดเด็ด เขาจะมีอะไรที่จะเอาตัวรอดมันเรื่องของเขา มันเป็นสิทธิ์ด้วยของเขาด้วยนะคะ แล้วการที่ญาติหรือว่าใครก็ตามที่จะได้ขึ้นศาลหรือไม่ได้ขึ้นศาล ขึ้นอยู่กับว่า โจทก์หรือจำเลยอ่ะเขาจะเลือกคนไหนขึ้นศาลหรือเปล่า ขึ้นมาให้เขาได้สืบ ให้ได้สืบพยานหรือเปล่า จะเลือกพยานคนไหนมา ถ้าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ โจทก์ก็ไม่เอา จำเลยก็ไม่เอาค่ะ แล้วโจทก์และจำเลยมีสิทธิ์ที่จะขอหมายศาล ขอศาล ออกหมายเรียกให้คุณมาเป็นพยานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยก็มีสิทธิ์ที่จะขอให้ศาลน่ะ ออกหนังสือได้ ออกหมายได้ จะเรียกว่าหมายไหมไม่สาอันนี้ไม่มั่นใจนะคะว่าพูดถูกไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ อัยการกับทนายฝั่งจำเลยไม่ได้มีข้อบาดหมางอะไรกัน ไม่มีการต้องเอาชนะฟาดฟันอะไรกัน เขาไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ นะ ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ทั้งสองฝั่ง ถึงแม้จะทำคดีกันคนละฝั่ง ทั้งคู่ก็ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ เพราะฉะนั้น อัยการทำงานตามหน้าที่ ทนายฝั่งจำเลยก็ทำงานตามหน้าที่เหมือนกัน นะ แล้ว รายชื่อพยานฝั่งโจทก์รายชื่อพยานฝั่งจำเลย ก็ถูกเปิดเผยในวันนัดพร้อมวันก่อนสืบพยานนะคะ เพราะฉะนั้น ทนายจำเลยก็จะรู้ว่าโจทก์มีพยานกี่คน ส่วนโจทก์ที่เป็นอัยการก็จะรู้ว่าฝั่งจำเลยมีพยานกี่คน เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่ถ้าคุณต้องการจะให้ใครมาเบิกความเป็นพยานฝั่งคุณ คุณจำเลยคุณก็มีโอกาสที่จะขอให้ศาลออกหมายเรียกพยานมาให้ได้เหมือนกัน นะ แล้วถ้าเป็นพยานที่ตรงกันทั้งฝั่งโจทก์แล้วก็ฝั่งจำเลยอยากจะซักอยากจะถาม สมมุติว่าโจทก์อ่ะคือจริงๆแล้วคดีอาญาต้องให้โจทก์สืบพยานก่อนทุกคดีนะคะคดีอาญานะ ถ้าสมมุติว่าฝั่งโจทก์เนี่ยมีพยานที่จำเลยก็ต้องการจะซักจะถามเหมือนกันน่ะเขาก็จะไม่ได้ออกหนังสือเรียกมาซ้ำกันหรอกค่ะ มีคนเรียกมาฝ่ายเดียวก็พอโจทก์เรียกแล้วทนายฝั่งจำเลยเขาก็มีสิทธิ์ซักได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่ามาสำคัญตัวเองผิดเลยนะอย่าสำคัญตัวเองมากนักเลยว่าตัวเองสำคัญแล้วไม่ได้ขึ้นศาลอย่างนั้นอย่างนี้ไม่สำคัญค่ะคุณไม่สำคัญคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคุณไม่สำคัญ คดีขนาดนี้คดีฆาตกรรมขนาดนี้นะคดีเด็กตายคดีฆาตกรรมขนาดนี้จะทำเป็นเล่นค่ะ นะ มันไม่ใช่ที่วิ่งเล่นมันไม่เหมือนช่อง YouTube นะที่จะขากถุยถมน้ำลายตรงไหนก็ได้ ชีวิตคนทั้งคนคนตายทั้งคนนะทำเป็นเล่นนะ ดูเหมือนว่าครอบครัวคนตายจะมีแค่แม่เด็กคนเดียวที่ไม่ได้รู้สึกยินดีกับการจากไปของลูกแบบนี้นะดูเหมือนพวกคุณจะร่าเริงเหลือเกินแล้วก็ดีอกดีใจที่มีเรื่องใหญ่ให้ได้คุยได้เมาส์กันตลอดเวลา พวกคุณยินดีกับการตายของชมพู่มากๆเลย ยินดีที่ได้พูดที่ได้มีเรื่องมีราวยินดีกับยอดวิวที่มันขึ้นที่มันลงที่มันตีเป็นเงินนะพวกคุณยินดีตลอดเวลาเลยไม่มีใครที่จะมาคิดว่าเด็กคนนึงต้องเสียไปแบบนั้นแบบนี้นะพวกคุณต่างก็ยินดีที่จะ มาวาดภาพวาดอะไรว่าตายแบบนั้นตายแบบนี้แล้ว พูดอันนี้พูดเรื่องนี้มันได้ยอดวิวพูดเรื่องนี้แล้วมีคนดูพูดแบบนี้แล้วช่องฉันแบบขยายใหญ่โตขึ้นยอดซับ 200,000 คนดูที่เป็นพันนะเวลาพูดเรื่องนี้เวลาพูดเรื่องนั้นพูดเรื่องนั้นไม่ดังพูดเรื่องนี้สิดังพวกคุณดูมีความสุขพวกคุณดูยินดี นะ เห็นแล้ว หดหู่ใจนะ แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้นะอย่าได้พูดอีกเลยว่าคนในครอบครัว อย่าได้พูดคำนี้อีกเลย นะ ไม่ควรค่ะ คุณมีความยินดีที่มีคนคนหนึ่งจากไปแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นยอดวิวเป็นอย่างนั้นยอดวิวเป็นอย่างนี้ นะพูดเรื่องนี้มีคนสนใจพูดเรื่องนั้นไม่มีคนสนใจถ้าพูดเรื่องนี้แล้วได้ดีถ้าพูดเรื่องนั้นแล้วไม่ได้ดีมันอะไรวะนะชีวิตคนคนหนึ่งต้องตายไปชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งก็ต้องพัง คุณมีความยินดีกับการจากไปของเด็กคนหนึ่งที่ จริงๆแล้วก็เป็นสายเลือด นะ ถ้าไม่เลวอะทำไม่ได้จริงๆนะ ถ้าไม่ชั่วพูดไม่ออกจริงๆนี่ต้อง เลวแบบมาตรฐาน ต้องชั่วอย่างมั่นคงด้วยถึงจะเป็นแบบนี้ได้ถึงจะพูดแบบนี้ได้นะ ดูซิว่า สองผัวเมียนั้นเขามีราศีกว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งเขาเป็นที่หนึ่ง ใช่ค่ะ เขาเป็นที่หนึ่ง นะ เขาเป็นจำเลยที่เป็นเบอร์หนึ่งที่สังคมก็จับจ้องค่ะ แล้วสาวิตรีหรือแม่ชมพู่อ่ะ ก็ไม่ได้จะไปตั้งใจว่าต้องไปอาฆาตฟาดฟัน แต่ตำแหน่งที่เขาได้มา ได้มาจากหลักฐาน ได้มาจากพยาน ได้มาจากการสืบสวนสอบสวนรวบรวมหลักฐานของตำรวจค่ะ แม่ชมพู่ไม่ใช่ผู้ที่รวบรวมหลักฐาน ไม่ใช่ผู้ที่รวบรวมพยาน ไม่ได้เป็นคนเตรียมเอกสาร ไม่ได้เป็นคนเตรียมหลักฐาน หรือว่ายัดเยียดอะไรให้เขาทั้งสิ้น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสืบสวนสอบสวน เป็นเพียง เจ้าทุกข์ที่ไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่เท่านั้น ที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองมีหน้าที่พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นไปมายังไง มีความ น่าสงสัยตรงไหน แล้วคนที่เป็นจำเลยเขาก็มีหน้าที่ที่พิสูจน์ตัวเองว่าเขาผิดหรือไม่ผิด นะเขาผิดไม่ผิดเขามีหน้าที่พิสูจน์ตัวเองเขามีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตัวเองนะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเขามีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตัวเองโดยที่แม่ชมพู่ก็เป็นผู้ที่รอค่ะมีทนายเป็นคนที่พูดแทนทำเรื่องราวเดินเรื่องแทนมีอัยการเป็นผู้ว่าความในส่วนของอาญานะ ทนายโจทก์ร่วม ทำในส่วนของอาญาได้แต่พวกเราเน้นให้เกียรติอัยการเพราะว่าอัยการถือว่ามือหนึ่งนะแล้วอย่าได้ดูถูกอัยการอย่าได้ดูถูกศาลอย่าได้ดูถูกทนายคนไหนอย่าได้ดูถูกใครเลย นะ ไอ้จ้อนอย่าได้ดูถูกใครเลยเพราะว่า ตัวเธอเองนะ จะดูถูกหมายังไม่ควรเลยขอบอกนะ ตัวมึงเองนะจ้อนนะ แค่มึงเรียกหมา มึงไม่เรียกหมาดีๆนี่มึงก็ ดูแย่แล้วนะ หมามันไม่เคยด่าใครด้วยนะหมามันไม่เคยว่าร้ายใครด้วยนะไม่เคยใส่ร้ายใครเลยนะหมานะ มึงไม่ควรเรียกหมาว่าหมาด้วยซ้ำ ไม่คู่ควรกับการไปดูถูกใครเลยมึงไม่น่าดูถูกใครเลย นะ เลวอย่างมาตรฐานเลวอย่างมั่นคง ในระยะ1,000 กิโล แถวนี้นี่นะ ไม่มีใครที่ทำได้เท่ามันแล้วนะ เห็น ครอบครัวที่ต้องเผชิญความทุกข์ที่ต้องเสียคนของบ้านไปเป็นเรื่องที่สนุกสนานน่ายินดีเอามาเล่นคุยเรื่องอะไรตัวเองไปทำชั่วไปด่าคนอื่นเขาไว้แล้วเขาฟ้องเขา เรียกร้องสิทธิ์ของเขาคืนตัวเองก็ไปเอาคดีเด็กตายมาแล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งมันจะมาไล่ทำลายไล่บี้ไล่กำจัด จริงค่ะนะจริงนะ คือ จริงๆนะไอ้จ้อนนะที่มึงหมิ่นกูนะ กูตั้งใจมากเลยที่จะชนะมึงให้ได้นะกูตั้งใจมากกูบอกเลย แล้วตอนนี้ ก็เกลียดมึงจริงๆ คดี ที่ลูกเสียเราก็ทำไปตามหน้าที่ค่ะ ทำดีที่สุด พยายามทำให้ได้10 คะแนนเต็ม นะแล้วไอ้เรื่องพวกนี้ก็เหมือนกัน เรื่องที่ตั้งใจแล้วเรื่องที่คดีหมิ่นก็ตั้งใจจะทำให้10 คะแนนเต็มเหมือนกันทำตามหลักฐานทำตามพยานค่ะ เธอก็เคยเป็นทั้งจำเลย เคยเป็นทั้งโจทก์ รู้ใช่ไหมล่ะ ว่าการเป็นโจทก์ ก็ต้องทำตามพยานและหลักฐาน ถึงเวลาขึ้นศาลก็สู้ตามหลักฐาน สู้ตามพยาน สู้ด้วยพยาน สู้ด้วยหลักฐานทั้งนั้น ทำไมเธอแพ้ล่ะ เพราะเธอไม่ใช้หลักฐาน เธอไม่ใช้พยาน เธอไม่ใช้ข้อเท็จจริงสู้ไง เธอถึงแพ้ เธอรู้ไหม เธอผ่านการเป็นโจทก์อะ เธอรู้หรือยัง เธอเข้าใจไหมว่าทำไมเธอแพ้ เธอแพ้ เพราะเธอไม่มีเหตุ ไม่มีผล ไม่มีข้อเท็จจริง ไม่มีหลักฐาน ไม่มีพยาน ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเอาชนะจำเลยได้ เธอก็เลยแพ้ และตอนที่เธอเป็นจำเลย ทำไมเธอถึงแพ้ เพราะเธอไม่มีข้อเท็จจริงที่จะมาสู้เขาได้ไง เขาฟ้องเธอด้วยข้อเท็จจริงนะ เขาสู้เธอ เขาขยี้เธอด้วยข้อเท็จจริง เธอก็แพ้ ไม่ใช่เธอแพ้เพราะว่าเขาข่มเหงรังแกหรือว่าเขาอยากเอาชนะอะไรเลยเปล่า เขาสู้ด้วยข้อเท็จจริง เขาเป็นโจทก์ เขาใช้ข้อเท็จจริงขยี้เธอไง เธอยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ แล้วที่เธอเป็นจำเลยอะนะ เธอแพ้เพราะเขาใช้ข้อเท็จจริงขยี้เธอ โดยที่ไม่ต้องไปไล่ฆ่าอาฆาตฟาดฟัน เขาใช้คำพูดของเธอนั่นแหละที่เธอไปหมิ่นประมาทเขา ใช้คำพูดของเธอนั่นแหละ ที่ขยี้เธอในศาล คำพูดที่เธอพูดออกมาแล้วเธอจำไม่ได้ คำพูดที่เธอด่าเขาแล้วเธอจำไม่ได้นะ เธอไม่ใช้หลักการ เธอไม่ใช้เหตุผล เธอไม่ใช้ข้อเท็จจริงที่จะสู้กับเขา นะ ตอนที่เธอเป็นโจทก์ทำไมเธอไม่ชนะ เธอไม่ได้สู้ด้วยข้อเท็จจริงนะ เธอก็เลยแพ้ค่ะ คุณไม่ได้สู้ด้วยข้อเท็จจริง คุณก็แพ้ คุณสู้ด้วยน้ำลาย คุณสู้ด้วยความคิดที่อคติของคุณเองว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องเป็นอย่างนี้ คุณเข้าใจคำว่าหลักการ แล้วก็เหตุผลไหมคะ หลักการ เหตุผล ข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริง ความน่าจะเป็นนะ เอามาสู้สิคะ เอามา แล้วอย่าได้ไปถาม ได้ไปว่าพี่ทนายนะว่า ไอ้ทนายหัวขี้เลื่อย ไอ้หัวขี้เลื่อยที่มึงดูถูกอะชนะมึงอะมึงไม่อายเหรอวะ นะ ไอ้หัวขี้เลื่อยที่มึงดูถูกอะเขาชนะมึง มึงทำไมให้คนหัวขี้เลื่อยชนะมึงวะ กูงงนะ กูไม่เข้าใจเลยว่าสมองมึงต้องเป็นแบบไหน ทำไมมึงยอมให้คนหัวขี้เลื่อยที่มึงเรียกว่าไอ้หัวขี้เลื่อยเนี่ยชนะมึงได้ มึงด่าเขาแล้วมึงด่าตัวเองนะ กลับไปคิดด้วยนะ ถ้าระดับหัวขี้เลื่อยยังชนะมึงได้นี่มึงก็นะ กูว่านะ มากกว่าผงดินละสมองมึงอะนะ คนอะไรวะให้คนหัวขี้เลื่อยชนะได้ แล้วจริงๆแล้วมึงโง่ตั้งแต่บอกว่าใครๆก็ล้างสมองมึงได้แล้วแหละ มึงโง่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วที่พร่ำพูดว่ามีคนล้างสมองมึงได้นะ แต่ละวัน คนนั้นล้างสมองบ้าง คนนี้ล้างสมองบ้าง มึงต้องโง่ระดับไหนถึงกล้าพูดแบบนี้ว่ามีคนอื่นล้างสมองได้นะ เกิดมาไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนะ แล้วอย่าดูถูกคนอื่นเลย อย่าได้เรียกหมาแม้ว่าหมามึงต้องเรียกคุณหมา คนอย่างมึงอะนะมันไม่มีค่าเลย